ผมอยู่กับบ่อใหม่แล้วกันนะครับตอนนี้เปิดมาได้เพียงแค่ 9% นะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับโอ้โห อีกยาวไกลนะหนทางอีกยาวไกลไม่รู้ว่าลึกแค่ไหนนะครับคุณผู้ชมครับแต่ก็น่าจะใกล้สุดแล้วแหละ <laughs> ก็ไม่น่าจะลึกเท่าบ่อแรกหรอกนะครับผมไปดูกันได้เลยครับผม อันนี้แคทเปิดหน้าดินแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขับ แคทเปิดหน้าดินออกก่อนแล้วกันนะครับไป เปิดตามรอยโค้งอ่ะคุณผู้ชม เปิดตามรอยโค้งนะครับ ปึ๊บนี่เปิดตามรอยโค้งเลยแล้วกันนะครับสำหรับแคทนะ ตามรอยโค้งไปเลย จัดไปครับจัดไป เปิดตามรอยโค้งเลยแล้วกันนะครับ ปึ๊บนี่ จัดเลยครับจัดเลยนี่ครับเราก็โค้งมาโค้งตามรอยเขาเลยนะคุณผู้ชม โค้งตามรอยเขาเลยนะแต่ว่าไม่ต้องเอา 100% ก็ได้นะครับ เจ้าของที่บอกว่าไม่ต้องเอา 100% ก็ได้เดี๋ยวเขาจะเทปูนตีกรอบอีกรอบนึงอยู่ เอาให้มันใกล้เคียงพอนะครับ อันนี้ก็ทำต่อจากวิดีโอที่แล้วเลยแล้วกันนะครับ โอ้โห ใครชอบรถขุดก็ดูรถขุดแล้วกันนะผม เลยฮึบ ฟึบดีดี โอ้ โห ฮึบเอ้ยโหเอาลงยากเหมือนกันนะเนี่ย ใกล้เส้นมากเลยอ่ะ ขุดไปเลยครับขุดไปเลย อาจจะมีฝั่งนี้อาจจะทำทางขึ้นหรือเปล่าไม่น่าได้ทำมั้ง อาจจะไปขึ้นฝั่งนู้นแหละไปขึ้นฝั่งนู้นฝั่งเดียว เดี๋ยวไปขึ้นฝั่งนู้นฝั่งเดียวนะครับ โอเค อันนี้ปุ๊บ โอ้โห จัดไปเลยครับจัดไปเลยนี่ เปิดไปเลยเปิดตามรอยไปเลย โอ้นี่มันใกล้เกินไปว่ะ ขยับออกสักหน่อยนึงเนาะ ขยับออกสักหน่อยอึ๊บอุ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเดี๋ยวจะเอารถดำขึ้นไปเทข้างบนด้วยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะเป็นกองใหญ่ๆขึ้นเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม เหมือนรอบที่แล้วแหละเหมือนทุกครั้งแหละ มันก็จะเป็นกองใหญ่ๆขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ เหมือนทุกครั้งเลย โอเค จัดไปครับเสียจัดไปครับจัดไปครับเสีย อืดโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห เริ่มมืดแล้วอ่ะคุณผู้ชม เนี่ยโอ้โหหนทางนี้อีกยาว หนทางนี้อีกยาวบอกได้เลย อีกยาวไกลมากอีกไกลมาก ยาวๆอีกยาวๆ เดี๋ยวแวะไปเล่นออนไลน์บ้างดีกว่านะครับ โอ้โห เดี๋ยวเราไปขุดดินกันบ้างดีกว่า เอาเช้าหน่อยพี่ โอ้เอารถทางไปทางไหนเนี่ย เช้าหน่อยเช้าหน่อย โอ้งานไม่เยอะจริงคุณผู้ชมงานเยอะจริง โอ้โหถอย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 หน่อย จอยก็ลวนนะครับ เอาฝั่งนี้ขุดตื้นไปนะเนี่ยลูกพี่ ทำไมมันความลึกไม่เท่ากันเลยเนี่ยลูกพี่เอ้ย ลึกไม่เท่ากันเลย อืดอืดนี่ เฮ้ย เร็วอยู่นะครับมันเร็วอยู่นะเร็วอยู่นะ เฮ้ย โอ้มืดชิบหายเลยมึงมองอะไรไม่เห็นเลยเหรอเนี่ย โอ้โหอะไรวะ แล้วไปข้างนอกมันมองเห็นวะเนี่ย มืดมากเลยอ่ะ เปิดไฟก็ไม่ได้นะครับ มืดมาก จัดไปจัดไป เห็นแล้วเริ่มเห็นแล้วเริ่มเห็นแล้ว ปึ๊บอุ้ย ไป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 เทไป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 เท โอ้โห อ้าวอีกยาวครับผู้ชมโอ้นี้ได้ 12% แล้วเหรอ นี่ขายได้กี่บาทวะเนี่ยโอ้โหแล้วทางอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวต้องเอารถบดมาบดด้วยเนี่ย โอ้ทางเสียว่ะคุณผู้ชมทางมันเสียว่ะ โอ้โหทางเสียว่ะ ไหวไหมเอา ไหวไหมโอ้ไหวว่ะโอเคได้อยู่ได้อยู่มา ไหวไหวไหว ถอยครับถอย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  โอ้โหเรียบร้อยครับผม นี่ครับดันถอยไปเลยครับนี่ดันถอยไปเลยดันถอยไปเลยนั่นแหละ มันเทช้าจริงนะครับ มันดัมถอยหลังก็ได้เหรอ ดูดิมันเทช้ามากเลยอ่ะ โอ้โหพระเจ้าโอ้หายซะแล้ว โอเคครับผมก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไปหาเล่นออนไลน์บ้างดีกว่านะครับผม ออนไลน์ก็ ไปครับผมสวัสดีครับ